ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดซื้อจ้างผ่านระบบ อี จี พี นะคะ ก็คือถ้าต่ำกว่า ห้าพัน ไม่ต้องลง ต่ำกว่า ห้าพัน ไม่ต้องลง อี จี พี หมายความว่าหน่วยงานมีงบประมาณ ห้าพัน บาทพอดี ห้าพัน บาทพอดี อันเนี้ยคือต้องลงในระบบ อี จี พี แล้วนะคะ ต้อง ต้องมีรหัสเจ้าหน้าที่พัสดุ มีรหัสหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุเพื่อมาอนุมัติการประกาศขึ้นเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็ล็อกอินเข้าไปแล้วก็ดำเนินการ เพิ่มโครงการ อ่า แล้วก็ทำรายงานขอซื้อขอจ้างตาม step ของกระบวนการนะคะ แต่ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานรัฐอื่นๆ เช่นพวกศาลอัยการเนี่ยจะวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนนะคะ อันที่ฉะนั้น แสนหนึ่งขึ้นไปเนี่ยเขาถึงจะลง อี จี พี ของเราเงินน้อยนิดนึงเนาะ ห้าพัน ต้องลงแล้วนะคะ แล้วพูดถึงที่ไม่ได้ที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องลง เมื่อกี้ เจ็ดสิบเก้า วรรคสองจำได้ไหมคะ เหตุการณ์เร่งด่วนอันเกิดมาจากเหตุการณ์ที่หมายคาดหมายได้ที่ซ่อมไฟฟ้าเมื่อกี้วงเงิน หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ย ได้รับยกเว้นไม่ต้องลงในระบบ อี จี พี นะคะ วแปดสิบสอง นะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ จ้างเหมาบุคคลธรรมดาตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ถ้าเข้าเงื่อนไขนะคะ เป็นการจ้างไว้เป็นการประจำณสำนักงาน อันนี้ก็ไม่ต้องลงในระบบ อี จี พี นะคะ การซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ถึง หนึ่งหมื่น ลิตร ไม่มีภาชนะเก็บ คำว่าไม่มีภาชนะเก็บ หมายความว่าเช่นกรมชลประทานก็มีถังเก็บเนาะ ไว้ใช้สำหรับเครื่องสูบน้ำหรืออะไรก็ตาม อันนี้เขาเรียกมีภาชนะ มีภาชนะเก็บ แต่ไม่มีภาชนะเก็บหมายความว่าก็เติมรถยนต์ของเรานั่นแหละ รถยนต์ตู้ส่วนกลางปกตินะคะ ไม่ถึงหมื่นลิตร ปีนึงไม่ถึงหมื่นลิตรเนี่ย อันนี้ก็ไม่ต้องลงระบบ อี จี พี นะ ของคลังเองก็ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าปีนึงใช้ไม่ถึงหมื่นลิตรอะค่ะนะ แล้วก็มันจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับ การซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงตามวหนึ่งเจ็ดเก้า อันนี้ก็ไปดูแนวทางประกอบอีกทีนึงนะคะ ก็สามารถทำรายงานขอซื้อขอจ้างไว้ทั้งปี อันนี้ก็เกิดจากการประมาณการในในการใช้งบประมาณของโรงเรียนเอง อย่างของคลังเนี่ยประมาณการไว้ไม่เยอะนะคะ ปีนู้นน่ะประมาณประมาณการไว้ ห้าหมื่น บาทต่อปี อย่างเงี้ยก็ทำรายงานขอทำรายงานขอซื้อจ้างแค่ครั้งเดียว อ่า นะ แล้วก็ ไม่ต้องลงในระบบ อี จี พี เพราะได้รับยกเว้นด้วยเนื่องจากไม่ถึงหมื่นลิตรนะคะ อันนี้ไปดูวหนึ่งเจ็ดเก้าประกอบอีกทีหนึ่งนะคะ กับวหนึ่งหนึ่งเก้าลงที่เจ็ดมีนาหกหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการบริหารงาน ซึ่งเขาผ่อนปลนออกมาให้ ให้ไม่ต้องดำเนินการในระบบ อี จี พี กับประกอบกับเป็นการผ่อนปรนให้ดำเนินการซื้อจ้างได้คล่องตัวขึ้นนะคะ มันจะมีตารางที่หนึ่งกับตารางที่สองนะคะ ตารางที่หนึ่งมีสิบห้ารายการ เช่น เช่นวันนี้ ทางสตงจัดอบรม อ่า มันก็จะเข้าเงื่อนไข ข้อสามของตารางที่หนึ่งในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝึกอบรมนะคะ แล้วมีรายการที่ต้องจัดซื้อจัดจ้าง ถ้าไม่เกิน หนึ่งหมื่น อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องลงระบบ อี พี ใช้ใช้เอ่อวหนึ่งหนึ่งเก้าได้ ใช้เอกสารคล้ายๆกับ เจ็ดสิบเก้าวรรคสองเมื่อกี้ค่ะนะคะ ก็ทำรายงานขอซื้อทำรายงานขอความเห็นชอบขึ้นมาหนึ่งฉบับว่าซื้ออะไรไปบ้าง เช่นมีค่าถ่ายเอกสารอ่ะจ้างทำป้ายไวนิลสมมุตินะ รายการใครรายการมันนะคะ ดูเป็นรายการเนาะในการซื้อครั้งนั้นถ้าไม่ถึงหนึ่งหมื่นอันนี้ก็ทำรายงานขอความเห็นชอบเพื่อเพื่อขออนุมัติเขาเรียกอะไรแล้วก็เอ่อใช้หลักฐานนั้นเป็นการตรวจรับโดยอนุโลมนะคะส่วนในการของเรื่องการฝึกอบรมอ่ะส่วนใหญ่ก็จะยืมเงินมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะก็ติดปัญหาอีกว่าบางที่ก็บอกว่าเอ้ยถ้าห้าพันต้องลง อี จี พี อ่าถ้าบางที่เขาเขาสติ๊กมากหรือแบบเคร่งมากเราเราก็แล้วแต่ว่าเออถ้าจะลง อี จี พี ห้าพันมันก็ไม่ได้ผิดแต่ถามว่ามาใช้วหนึ่งเก้าไม่เกินหมื่นแล้วไม่ลงอ่าใช้หลักฐานของความเห็นชอบก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันเพราะเรามีหลักฐานมีหนังสือเวียนรองรับเราอยู่ฉะนั้นเวลาเราทำจะซื้อจ้างเนาะอะไรก็ตามที่มันมีหลักฐานมีหนังสือเวียนมีระเบียบรองรับอันนี้เราดำเนินการได้เราก็ชี้แจงไปตามระเบียบหนังสือเวียนอ่ะเช่นทำไมไม่ไม่ทำในระบบ อี จี พี หรือทำไมมาใช้วหนึ่งเก้าก็มันมีหนังสือเวียนรองรับเพื่อผ่อนปรนนั่นเองนะคะอันนี้วหนึ่งหนึ่งห้าตอนนั้นช่วงโควิดอ่ะนะคะก็ผ่อนปรนว่าไม่ต้องลงในระบบ อี จี พี แล้วก็ดำเนินการซื้อจ้างไปก่อนเหมือนกันนะคะแต่ตอนตอนวหนึ่งห้านั้นไม่ได้จำกัดวงเงินเนาะโอ้ก็ก็ช่วงวิกฤตเนาะมันก็จำเป็นนะซื้อยาซื้อแมสซื้ออะไรกันสองสามล้านใช้วหนึ่งห้าก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ก็มีหลักฐานเออมีหนังสือมีระเบียบรองรับแล้วก็อ้างอิงตามหนังสือเวียนไปนะคะทีนี้มาดูกระบวนการแต่ละวิธีเอาคร่าวๆสมมติ